ไปกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะจังหวัดมหาสารคามนะคะได้ดำเนินการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยปี 2567 ค่ะ ที่ห้องคอนเวนชั่นโรงแรมวสุตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคามนางสาวปราณีวงบุตรค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยปี 2567 จังหวัดมหาสารคามค่ะโดยมีนายพงศักดิ์คณะมะค่ะพัฒนาการจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการคณะทำงานสนับสนุนการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการอำนวยการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์แห่งชาติ ให้รับผิดชอบดำเนินการคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ OTOP Product Champion ต่อเนื่องจากการลงทะเบียนผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP เป็นประจำทุก 2 ปี เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ได้มีโอกาสพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ให้มีคุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับแก่บุคคลทั่วไป จนสามารถใช้เป็นแหล่งสร้างรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน อีกทั้งเป็นการกระตุ้นให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP และชุมชน ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานระดับสากล ซึ่งจังหวัดมหาสารคามมีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ที่ลงทะเบียนจำนวน 1,823 ราย แยกเป็นกลุ่มผู้ผลิตชุมชน 1,394 ราย ผู้ประกอบการรายเดียว 411 ราย และ SME 18 ราย โดยในปีนี้นะครับมีผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ส่งผลิตภัณฑ์เข้ารับการคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ไทย ปีพ.ศ. 2567 จำนวน 15 กลุ่มรายนะครับ รวม 254 ผลิตภัณฑ์ แยกเป็น 5 ประเภท ดังนี้นะฮะ ก็คือประเภทอาหาร เครื่องดื่ม ผ้าและเครื่องแต่งกาย ประเภทของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารครับ
ค่ะทั้งนี้นะคะการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ในวันนี้ค่ะก็เป็นการกลั่นกรองให้ค่าคะแนนส่วนกและขอในระดับจังหวัดค่ะแล้วก็จะส่งผลไปคัดนะคะเพื่อให้ค่าคะแนนส่วนคอในระดับประเทศต่อไปค่ะโดยกระบวนการทั้งหมดค่ะได้รับความร่วมมือจากภาคราชการภาคเอกชนและภาคีการพัฒนาค่ะในการสนับสนุนบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ร่วมเป็นคณะทำงานพิจารณาตรวจสอบกลั่นกรองผลิตภัณฑ์ค่ะที่สมัครเข้ารับการคัดสรรในครั้งนี้ค่ะ